โอ้ฟังเสียง โอ้เสียง <laughs> เสียงแม่กรีดดังมาก โอ้ ดูดิ โอ้ โอ้ได้ พี่เขายิ้มเลย ดูดิเสียงดังมาจากนี่เลยอะ เดี๋ยวเราจะลงไปสไลเดอร์ โอ้ยเสียงแม่ดังมาจากนี่เลยอะ โอ้ เสียงแม่ยังดังอยู่เลย ยังดังอยู่เลยเสียงแม่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห โอ้หลังเปิดเลย โอ้ ไปหาแม่ก่อนโอ้ แล้วแม่ลงมาไงอะ โอ้ เอา อ๋อแม่ไปอยู่นู่นตาเราลงมาทางนี้ คนละทางกันเลย ไปรับแม่ก่อนไม่รู้ป่านนี้ถึงหรือยัง เดี๋ยวแม่ต้องเล่นนี่ จูแมนจี้แม่ยังไม่เล่นเลย